Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights เกาหลีทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua นั่นเองครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะมาไกด์นะครับ ระบบลงทะเบียนไอเทมกันนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็น Blacksmith System ใช่ไหมฮะวันนี้เรามาเน้นในเรื่องของการลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้คุยในเรื่องของการอัปเกรดอะไรมากมายนะครับโอเค ทีนี้ระบบลงทะเบียนคืออะไรนะครับ แน่นอนว่าระบบลงทะเบียนเนี่ยมันแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์ New World มากเลยนะครับ เพราะว่าการทำไอเทมของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย1ชิ้นเนี่ย เราสามารถใช้กับตัวละครหลายตัวได้ ยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ เช่น รินผมเนี่ยใส่อาวุธ 2 ชิ้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันคืออาวุธแค่ชิ้นเดียว
백성 들이여, 짐을 믿으라.
ถ้าเราทำอาวุธบวก7เนี่ยชิ้นเดียวเนี่ยนะครับ แค่ชิ้นเดียวนะครับ เราสามารถใส่ทั้ง 2 ช่องได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำ2อัน เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนไอเทมนะครับ จะแบ่งออกเป็นกลุ่มนะครับ กดที่สีม่วงตรงนี้นะฮะสีม่วงนี้นะครับ เข้ามา ครั้งแรกที่เพื่อนๆเข้ามานะครับ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ คือมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ว่า ส่วนตัวผมชอบกดอีกแบบหนึ่งนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราเห็นทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ผมอยากเห็นภาพรวมไง ว่ากว้างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้หน้าตา โดยที่ด้านซ้ายมือนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆครับเนี่ยเป็นกลุ่มต่างๆนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของ Seven Knights บวกกับ O Seven Knights นะครับ มี 2 กลุ่ม บางกลุ่มเนี่ยจะควบ 2 อย่างนะครับ เช่นอันนี้จะเป็นคณะปฏิวัติกับ 7 มหาพลังนะครับ 7 ผู้ใหญ่อะไรนั่นแหละนะ7 มหาเทพ 7 สัตว์ 7 อะไรนั่นแหละนะครับ <laughs> นะฮะ มันจะรวมกันเป็นกลุ่มเดียวนะครับ หรืออันนี้เป็นเพนตากอนบวกกับสถาบันเวทมนต์นะครับ ถ้าเราลงทะเบียนอะไรนะครับ เช่น เราลงทะเบียนอันนี้นะครับไปดูที่สวรรค์ละกัน คาถาสวรรค์เจาะเกราะบวก10นะครับ ผมใส่เข้าไปในกลุ่มนี้ ในกลุ่มนี้มีตัวละครอยู่ 5 ตัวนะครับ คือแก๊งสวรรค์5ตัว ทั้ง 5 ตัวละครนี้สามารถใส่อาวุธเจาะเกราะ 2 ชิ้นได้ทุกตัวเลยในกลุ่มนะครับ แต่ ตัวละครในกลุ่มอื่นจะไม่สามารถใช้อาวุธชิ้นนี้ได้นะครับ จริงหรือเปล่าไปดูกัน อาวุธสวรรค์นะครับ คลิกเข้ามาดู
혼돈과 절망을
Legend Leaf นะครับจิ้มมาที่อันที่2นะครับอาวุธสวรรค์นะ
질 서와 희 망으로.
เห็นไหมฮะ มีอาวุธสวรรค์เจาะเกราะให้เราใส่ เราสามารถใส่ 2 ช่องได้ หรือตัวอื่นล่ะ เฟย่านะครับเฟย่าใส่อยู่ 2 ชิ้นอย่างนี้นะครับ ทั้งแก๊งสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีอย่างแรกของระบบลงทะเบียนในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีที่เซิร์ฟเวอร์ New World ไม่มีนะครับทำให้เราใช้ทำอุปกรณ์เนี่ยน้อยชิ้น แต่ว่าสามารถใช้กับตัวละครหลายตัวพร้อมกันได้ แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน เพราะ กลุ่มอื่นๆจะไม่สามารถใช้งานได้ ถ้าเราอยากจะใช้เราต้องถอดจากกลุ่มนี้ออกไป เพื่อไปใส่ให้กับอีกตัวหนึ่งใส่ให้กับกลุ่มอื่นอะไรแบบนี้นะครับจะการถอดเปลี่ยนอาวุธระหว่างกลุ่มจะดูยุ่งยากกว่าเซิร์ฟเวอร์ New World เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถถอดเพื่อเปลี่ยนกลุ่มได้โดยการใช้โทปาสประมาณ20 กว่าๆนะครับ ประมาณนั้นแล้วแต่อาวุธว่า ขั้นสูงเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถสลับได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ อันนี้คือระบบลงทะเบียนนะครับว่าภาพรวมเป็นอย่างนี้ แล้วก็สิ่งที่เราต้องมาลงทะเบียนเนี่ยไม่ใช่แค่ เพื่อที่จะให้อาวุธเนี่ยมันทำงานกับกลุ่มที่เราต้องการเท่านั้น มันยังมีความลับอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ ID เราเก่งขึ้นอย่างมากนะครับ ก็คือ Passive นะครับที่จะได้จากระบบนี้นะครับตรงนี้ฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ลูกศรขึ้นข้างบนนี้นะฮะ จิ้มเข้าไป ตรงนี้จะมี skill passive ติดตัวนะครับ เป็น passive ลับแล้วกันนะ ผมว่ามันเป็นของลับมากเลยนะ ที่จะทำให้ ID เราเนี่ยเก่งขึ้นอย่างมากใช้คำว่ามากเลยนะ แล้วก็คนที่มีไอเทม ที่เป็นแต้มตรงนี้เยอะ จะทำให้ ID เราเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ในนี้มันมีอะไรบ้าง ผมจะพูด buff ให้ฟังแล้วกัน อันแรกเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับ โดยที่เนี่ยมันเพิ่มได้ถึง 6,000 เลยนะ พลังโจมตีเนี่ย 6,000 อันที่ 2 เป็น critical damage ครับ อันที่ 3 เป็นตี 5 เป้าแรงขึ้นนะครับ อันที่ 4 เพิ่มบล็อกนะฮะสายถึกใช่ไหม อันที่ 5 ลด damage นะครับ ลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายลงนะฮะ อันนี้นะครับ เป็นลูกศรลงนะ ดูที่สังเกตที่ลูกศรนะครับ ลูกศรลงคือลดนะครับ ลูกศรขึ้นคือเพิ่มนะ อันล่างคือเพิ่มความป้องกันครับ เพิ่มเลือดครับ แล้วเพิ่มเป็นหมื่นนะครับ อันนี้คือเพิ่ม damage จุดอ่อนนะครับ อันนี้คือเพิ่มความเสียหายรวมนะครับ หรือ total damage นั่นเองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเพิ่มโอกาสต้าน debuff ครับ ต้านสถานะนั่นเอง เห็นไหมมันมีของดีมากๆเลยอยู่ในนี้ แต่ มันก็หาแต้มมาทำได้ยากเหมือนกัน ทีนี้ ก่อนที่จะไปคุยเรื่องแต้ม ผมจะบอกก่อนว่า skill ตรงเนี้ย สามารถ reset ได้ตลอดเวลา reset ฟรีด้วยนะครับ นี่ reset ได้เลยนะฮะ เราสามารถเปลี่ยนได้เหมือนหมดเลย อยากไปเล่นทีมถึกเราสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยน passive ได้ เปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ อันนี้นะครับเพิ่มโจม เพิ่ม def เพิ่มเลือดนะครับ 3 อันนี้จะเต็มที่ขั้น 20 นะครับ จะเต็มที่เลเวล20 นะครับ แล้วก็อัพหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะใช้เท่าไหร่แต้มนะ มันจะใช้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าเนี่ยมันขึ้นได้ 20 แต้มนะครับ เอ้ย 20 เลเวลนะครับ เพิ่มมา 6,000 ถ้าเป็นเลือดนะครับ ไปดูกัน ปึ๊บ เลือดได้ 24,000นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ผ่านด่านเจฟนะครับ ใครที่เล่นใหม่แล้วไม่ผ่านด่านเจฟ ลองมาปรับตรงนี้นะครับ เอาเลือดขึ้น 20,000นะครับ อาจจะโดนเป่าไม่ตายก็ได้นี่เพิ่มป้องกันเข้าไป ถ้า damage พอแล้วนะครับ มาปรับเป็นเพิ่มป้องกันซะ จะช่วยเพื่อนๆสามารถผ่าน PVE ด่านที่ยากขึ้นได้นะนี่คือสิ่งที่สามารถแก้ไขได้ แต่ว่าแน่นอนว่าการที่จะอัพแบบนี้ได้ มันใช้แต้มมหาศาลนะครับ แล้วก็นอกจาก 3 อันนี้นะครับ ที่เหลือนะครับ ไอ้พวก crit damage จุดอ่อน damage พวกนี้จะเต็มแค่เลเวล10 นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะใช้แต้มสูงกว่าต่อ1เลเวลนะครับ จะใช้แต้มเยอะกว่านะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นผ่านมาระดับหนึ่งแล้วผม อันนี้แล้วแต่สไตล์นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเล่นเน้น damage นะครับ ผมจะเอาพลังโจมตีแน่นอนเต็ม ผมเอาเป็นเพิ่ม total damage เต็มเพราะว่า total damage เนี่ยมันไม่สนว่าเราต้องติดคีติดจุดอ่อนอะไรใช่ไหมคือยังไงมันก็ได้ damage อยู่ดีใช่ไหมครับผมก็เลยเอาอันนี้ แล้วก็ต่อมาคือทีมผมเนี่ยมันเน้นด้านจุดอ่อน damage เพราะว่าเรามียูริ buff ผมก็เลยเอาค่าจุดอ่อนขึ้นนะครับแบบนี้ผมก็เลยเอาเน้น damage ไปก่อนนะครับแล้วกดตกลงเข้าไปนะครับได้มาแบบนี้ได้โจมตี 6,000 total damage 20 นะครับแล้วก็จุดอ่อน damage อีก 14% นั่นเองทำให้ทีมเราเก่งขึ้นได้โอเค ต่อมาแต้มพวกนี้มาจากไหนครับ แน่นอนว่ามาจากการลงทะเบียนไอเทมแน่นอนอยู่แล้วการลงทะเบียนไอเทมนะครับจะมีทั้งลงทะเบียนอาวุธชุดนะครับ gem นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ <laughs> อาวุธชุด gem นะครับแล้วก็ ทุกๆการได้แต้มเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ เราทำ อุปกรณ์ Awake บวก5นะครับมาลงทะเบียน ถ้าเรา Awake อาวุธบวก5ลงทะเบียนมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่สิจะบอกว่า ถ้าเราลงทะเบียนอุปกรณ์ Awake บวก5เนี่ยเราจะได้แต้มโดยที่ถ้าเกิดทำเป็น gem เนี่ยมันจะได้3แต้มนะครับเนี่ย gem 1ชิ้นเนี่ยเท่ากับ3แต้มนะครับเนี่ยเอาลงทะเบียนไปเนี่ย1ชิ้นเนี่ย3แต้มนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นอาวุธนะครับ ถ้าเป็นอาวุธหรือชุดเกราะนะครับ จะได้1แต้มแต่ฟังดีๆนะครับอาวุธ Awake บวก5นะครับต่อ1ชิ้นจะได้1แต้ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำถึงบวก10เนี่ยมันจะใช้6อันนะครับรวมกันเพราะฉะนั้นมันจะได้6แต้มนะครับแบบนี้คือใน1ช่องของอันเนี้ยถ้าทำจนตันน่ะมันจะได้เยอะกว่า gem นะครับ มันจะได้เท่ากับ บวก10 1ชิ้นมันคือ6ใช่ไหม6แล้วก็ต้องใช้อีก5อันก็6 5 30มันจะได้30แต้มนะครับช่องหนึ่งประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนับว่าต่อชิ้นนะครับ อาวุธจะได้น้อยกว่า gem นะครับนับเป็นต่อชิ้นนะ ทีนี้ลงทะเบียนยังไงล่ะนะครับโอเคเรารู้แล้วว่าได้แต้มยังไงนะครับทีนี้เราจะลงทะเบียนยังไง แน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆทำระบบลงทะเบียนเสร็จใหม่ๆนะครับเอาใหม่ๆเลยเพื่อนๆจะมีของตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับมันจะอยู่ในสมุดอยู่แล้วแต่ว่าของผมเนี่ยผมแกะออกมาเพื่อรวมให้มันเป็นก้อนเดียวกันนะครับอะไรแบบนี้มันก็เลยดูแหว่งเยอะหน่อยนะครับแต่ว่ามันมีค่าเท่ากันแหละเพราะว่าเราแค่ย้ายจากช่องหนึ่งมารวมอยู่ในช่องเดียวกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาลงทะเบียนกัน สมมุติว่าเราไปที่กระเป๋าก่อนกระเป๋าคือปุ่มสีเขียวนะครับ ปุ่มสีเขียวคือกระเป๋าที่เราของที่เรามีอยู่ปุ่มสีม่วงคือระบบลงทะเบียนนะครับพยายามจำแบบนั้นแล้วกัน สีเขียวนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลงทะเบียนอะไรบ้างนะครับสมมุติผมจะลงทะเบียนลูกตุ้มก็ได้เพื่อนๆสามารถกดได้จาก2ที่นะคือจะกดจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะไปกดในระบบลงทะเบียนก็ได้ ถ้าจะกดจากตรงนี้นะครับสมมติว่าคลิกอันนี้นะครับแล้วก็ มันจะให้เราเลือกเลยครับ ว่าจะเอาไปลงทะเบียนที่กลุ่มไหนแต่ถ้ากดจากตรงนี้อ่านไม่ออกฮะ <laughs> ใช่ไหมครับอ่านไม่ออกเพราะฉะนั้นเราไปที่ระบบลงทะเบียนดีกว่านะครับก็คือปุ่มสีม่วงนั่นแหละมันมีหลายที่นะสามารถกดข้ามมาได้นะครับโอเค สมมุติว่าเมื่อกี้ผมจะลงทะเบียนนี้ก็ได้ถ้าเกิดช่องไหนที่มันมีของมันจะขึ้นแจ้งเตือนบอกนะครับแบบเนี้ย นะฮะแจ้งเตือนบอกเราสามารถกดที่เครื่องหมายถูกเครื่องหมายถูกคือ จะเอาอะไรสักอย่างลงไป เครื่องหมายลบคือเอาออกนะครับจิ้มเข้าไปก่อนเครื่องหมายถูกนะครับ มีกรอบอยู่ชิ้นหนึ่งกดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมลองนับแต้มดูเล่นๆนะ ตอนนี้มี 34 นะครับ 34 ถ้าเราใส่กรอบบวก 6 เข้าไปเนี่ยมันเท่ากับ 2 แต้มนะครับ จะขึ้นเป็น 36 แต้มหรือเปล่านะ ลองจิ้มดูนะ จึ๊กเข้าไปนะครับ ขึ้นมาเป็น 36 แต้มเห็นไหมฮะ ได้มา 2 แต้ม แบบนี้นั่นเอง อันนี้คือวิธีการลงทะเบียนง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะลงแบบ ของซ้ำล่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองทำให้ดูก็ได้นะครับ เมื่อกี้เรามีลูกตุ้มนะฮะ ของ PVE นะครับ อยู่หน้านี้ เรามีลูกตุ้มใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ นี่ไง สมมุติว่ามันมีของเดิมอยู่แล้ว เราอยากจะลงทะเบียนของใหม่เข้าไป เราสามารถกดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ พอกดเครื่องหมายถูกปุ๊บ มันจะถามว่า จะเอาอะไรยัดเข้าไป หรือว่าจะถอดออกนะครับ เราก็กดถูกเข้าไป เลือกของใหม่เข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป มันจะถามว่า จะถอดของเก่าออกไหม คือค่าถอดอ่ะ มันคือต้องเสียโทปาสนะครับในการถอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะยัดของใหม่เข้าไปเนี่ย เราต้องถอดของเก่าออก ต้องเสีย 15 โทปาส เรากดเข้าไป กึ๊กนะครับ เรียบร้อย ของใหม่จะเข้าไปแทนที่ ส่วนของเก่าจะเข้าไปในกระเป๋าเรานะครับ ทีนี้ของเก่าเอาไปทำอะไรล่ะ ของเก่า อาจจะเอาไปบวกรวมกับของอื่นๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูซิมีอะไรไหม อันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ผมถอดนี้เข้าไปใช่ไหมครับ โอเค ก็สามารถเอาไปรวมกับช่องนี้ได้นะครับ เช่นจิ้มเข้าไปนะครับ กดตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายที่เป็นดาบขึ้นเนี่ย คือการอัพขั้นท่านผู้ชม ถ้าเกิดภาษาอังกฤษที่เราใช้กันในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีจะเป็น trans นะครับ ระบบ trans ถ้าเป็นในภาษา New World คือข้ามขีดจำกัดนั่นเอง สามารถคลิกเข้าไปนะครับ บวก7คือบวก5 3 ชิ้นใช่ไหมฮะ เราสามารถเอาบวก7กับบวก7 2 ชิ้นเนี่ยรวมกันเป็นบวก10ได้นะครับ มันสามารถรวมกันบวก10ได้ 5 6 7 3 ชิ้นนี่หว่า บวก7คือ 3 ชิ้น แล้วก็เอา7บวกกับอีก3ใช่ไหมก็7 8 9 10นะครับ จะเป็นบวก10 เราสามารถตีอัพขั้นเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้มันก็จะกลายเป็นบวก10อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเรื่องอัปเกรดไอเทมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันคลิปอื่นแล้วกัน อันนี้เรื่องระบบลงทะเบียนก่อนเนาะ ง่ายๆแบบนี้เองครับ แล้วก็ค่อยๆมาทยอยลงทะเบียนเรื่อยๆ โดยที่เน้นเป็นที่ว่าเราจะใช้กลุ่มไหนก่อน ยกตัวอย่างเช่น เริ่มมาเนี่ยเราใช้กลุ่มนักผจญภัยเป็นหลักนะครับ ใช้พวกเซอิน ใช้ยูรินะครับ ใช้ลีใช้ลีน่าอะไรพวกนี้นะครับ ควรเอาของ PVE นะครับ มายัดในส่วนนี้ให้เยอะ เช่นอาจจะทำเป็นเกราะนะ เพราะมันเป็นตัวยืน buff ใช่ไหม อาจจะทำเป็นเกราะ PVE เอาของ PVE เนี่ยมารวมกันเป็นบวก10ซะ แล้วก็เอามาใส่ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ อาวุธก็ทำให้เซอินซะในกลุ่มนี้นะครับ อะไรแบบนี้นะ ก็จะทำให้เราช่วยเล่นง่าย ทีนี้พอเราทำของในกลุ่มนี้เสร็จ เราก็เตรียมทีม PVP ของเรา สมมุติผมจะเล่นทีมที่ตัว damage เป็นสวรรค์เนี่ย ผมก็ต้องเอาของเจาะเกราะเนี่ยมาใส่ในกลุ่มนี้อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้กลุ่มเนี่ยสามารถใช้อาวุธที่เป็นอาวุธ damage ได้ทั้งกลุ่มนั่นเองนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับระบบลงทะเบียน แน่นอนว่า อย่างที่บอกไปคือการลงทะเบียน 1 ช่องเนี่ยมันจะให้แต้ม เพราะฉะนั้นเวลาว่างของทุกคนนะครับต้องพยายามหาไอเทมต่างๆนะครับมายัดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งไอเทมบางอย่างเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดใครมาเล่นใหม่เนี่ยมันจะเริ่มหาค่อนข้างลำบากแล้ว เช่นของมังกรไม่ top แบบเนี้ย ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าอ่ะเขาจะมีล้นกระเป๋าอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันจะลกเต็มตัวไปหมดเลย แต่พอมาเล่นใหม่ปุ๊บกลายเป็นว่า มันไม่ได้ drop แล้วท่านผู้ชม มันต้องไปเปิดกล่องเปิดหาใช้แต้มแรกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ เราจะสามารถได้รับแต้มเนี่ยจนถึงแค่กลุ่มของ Seven Knights นะครับ คือช่องนี้นะครับ3ช่องสุดท้ายไม่ได้แต้มนะ ไม่ต้องซีเรียสไอ้พวกนี้จะเป็นพวกของอีเวนต์นะครับของ collaboration อะไรพวกนี้นะ แล้วก็พวกอาวุธธรรมดาธรรมดานะ แต่ผมก็พยายามเอามายัดไว้นะครับ ให้มันครบๆไปนะ นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆเอามาทำสมุดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดมีเงินน้อยก็อาจจะยังไม่ต้องทำไม่ต้องเน้นมาก แต่ว่าถ้ามีของผมจะพยายามมายัดไว้ เวลาได้ของมาเยอะๆนะครับ ผมจะคลิกมาที่ระบบลงทะเบียน แล้วผมก็จะไล่จิ้มดูเลย ตรงไหนมันขึ้นสีแดงบ้างนะ อะไรเงี้ยผมก็จะเอาของมายัดไว้เนี่ย ผมก็ยัดไว้แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับ ยัดไว้แต่ยังไม่ได้เอาเวเพราะว่ามันใช้เงินเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ อะไรแบบนี้ แต่ อันนี้นิดนึง กลุ่มตั้งแต่กลุ่มแรกจะมาถึงกลุ่มเนี้ย ยกเว้นกลุ่มทั่วไปกับสวรรค์นะครับ มันจะมีของบางอย่างยัดมาให้เต็มสมุดแล้วเนี่ย มันจะมีของเบื้องต้นยัดมาให้เต็มสมุดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ พวกกลุ่มพวกนี้นะ เนี่ยมันจะมีเต็มหมดเลย นะครับ แต่ว่า2อันสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีพวก Seven Knights จักรพรรดิ ปฏิวัติอะไรพวกนี้มันจะไม่มีต้องมายัดเองนะ อันนี้คือ2กลุ่มสุดท้ายนะครับ วิธีดูนะ แล้วก็ gem ก็เช่นเดียวกัน gem ก็สามารถมายัดได้นะครับ ค่อยๆทำมานะครับ เพราะว่าเยอะมาก แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคืออัพ skill พวกเนี้ย ผมเพิ่งอัพได้แค่นี้เอง 20 ขั้น 7 ขั้น 10 ขั้น ยังเหลืออีกบานเลยนะฮะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมสามารถอัพได้หมดเนี่ย ID ท่านผู้ชมจะเก่งมากๆเลยนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ มี gem ก็เอา gem มายัดเรื่อยๆ บางคนสงสัยว่า มี gem ในกระเป๋าแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรกระเป๋าก็เต็มใช่ไหม ก็เอามายัดใส่ระบบนี้ซะนะครับ จะได้ช่วย ลดพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือระบบลงทะเบียนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจถึงระบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใครมีอาวุธมีอะไรก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้ายังเป็นอาวุธธรรมดาอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งยัดก็ได้ให้ตีขึ้นเป็นบวก10ก่อนเป็นก้อนก่อนแล้วค่อยยัดเข้าไปในกลุ่มที่ต้องการนะครับ เพราะว่าเผื่อบางทีเรายัดเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้ใช้มันจะกลายเป็นว่าเราต้องเสียโทปาสในการถอดออกมา ซึ่งผมเนี่ยเป็นบ่อยนะครับเพราะว่าผมรำคาญไงว่าแบบมีของในกระเป๋าเนี่ยผมก็เลยพยายามแบบยัดเข้าไปตลอดให้มันเต็มตลอด แต่พอเราตีถึงแบบของ awake ไปถึงบวก10ใช่ไหมปุ๊บเราก็ต้องทำเป็นกลายเป็นของ mid awake พอเป็นของ mid awake เนี่ยปุ๊บผมก็ต้องถอดออกมาเพื่อไปรวมกับของเก่าอีกทีหนึ่งมันเป็นการเสียทรัพยากรไปฟรีๆนะอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ ถ้าเกิดไม่รีบก็ค่อยๆทำขึ้นมานะครับ แล้วค่อยยัดทีเดียวนะ โอเค แล้วก็ ข้อควรระวังนิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่า เพื่อนๆอัพ skill ไปหมดแล้วเนี่ย สมมุติอัพประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย การถอดอุปกรณ์ที่มีขั้นสูงมาก เช่น ถอดของมิดเอาไว้บวก10นะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าแต้มจากของชิ้นเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะ30 แต้มใช่ไหมครับ ถ้าถอดของชิ้นนี้เข้าไปเนี่ย แต้มที่เรามีเนี่ยมันอาจจะไม่พอ อย่างนี้ผมมี 48 แต้ม ถ้าผมถอดออกไปแล้วมันจะหายไป 30 มันไม่มีปัญหา ถูกไหมฮะ เพราะว่าเรามีแต้มสำรองอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีแต้มสำรอง พอถอดออกไปปุ๊บ ระบบมันจะช็อตครับ เพราะว่าแต้มเราไม่พอในการอัพ skill แต้มตรงนี้มันจะ reset หมดเลย พอ reset หมดเลยปุ๊บ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กลับมาอัพเนี่ย หรือเพื่อนๆลืมเนี่ย ID เราจะไก่ไปเลยนะฮะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องระวังนิดหนึ่งในการถอดอาวุธที่มีแต้มสูงมากนะครับ ก็อย่าลืมกลับมาเช็คตรงนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของระบบลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของวิธีการอัปเกรดต่างๆนะครับ เดี๋ยวไว้จะมาคุยเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมขอไปหาทรัพยากรก่อน เพราะว่าอย่างที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับกระเป๋าผมโล่งมาก เพราะว่าผมยัดเข้าไปหมดแล้วพยายามทำของยัดยัดยัดเข้าไปเรื่อยๆนะ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเหลือให้มารีวิวได้นะครับ <laughs> นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจ แล้วก็เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ